คุณต้องหาเงินไว้เยอะๆนะคะ คุณมีเงินก่อน คุณ support ตัวเองได้ คุณไม่เดือดร้อนที่จะเออ ผู้ชายคนนี้จากคุณไปแล้วคุณจะแบบตายแล้วทีนี้จะเอาเงิน ไม่ได้บอกว่าให้หลายใจ แต่เพราะว่าเรายังไม่ได้แต่งงานกับใคร คบหลายๆคนไว้ในเวลาเดียวกัน ถึงเวลาเลือกเราจะได้ไม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่านะคะ จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์การที่ คุณครูนะคะ คุณครูต่างจังหวัด เขามาสอบถามนะคะว่า เจอแฟนต่างชาติที่ไหน เจอฝรั่งได้ยังไง อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากจะขอคำแนะนำว่าทำยังไงถึงจะได้เจอฝรั่งต่างชาตินะคะ ในขณะที่คุณครูนะคะ แกยัง แกยังทำหน้าที่เป็นครูอยู่ในต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งก็เอ่อคุณครูแกก็สามีนะคะ สามีเพิ่งจะเสียไป แล้วก็แกก็เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ แล้วทีนี้แกบอกว่าสังคมของของครูมันเป็นสังคมสังคมเล็กๆนะคะ ไปไหนก็เจอแต่เพื่อนครูด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแนะนำนะคะให้สำหรับคุณครูนะคะที่คิดว่าตัวเองสังคมน้อย สังคมเล็กๆนะคะ ก็ให้ติดต่อหาเพื่อนต่างชาติตามเว็บเดทต่างๆนะคะ ก็มีหลายเว็บนะคะ ก็ให้หาเลือกดูแล้วก็ศึกษาดูใจกันให้ดีนะคะเอ่อบางครั้งนะคะ การที่เราจะไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือว่าใครก็ช่างนะคะ คิดว่านะ ถ้าเราจะอยากจะเจอใครสักคนนะนะคะ ไม่ใช่ว่าเจอกันไม่กี่ครั้งแล้วก็เลือกเขาเป็นสามีเลยนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ การที่จะตัดสินใจเลือกใครนะคะ ก็ขอให้ ใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันนานๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ หรือแม้กระทั่ง การ การไปเที่ยว ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก่อนนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อน ค่อยตัดสินใจแต่งงานหรือว่าเดินทางมาหาเขาในประเทศของเขานะคะ บางครั้งนะคะ คุณอาจจะคิดว่านะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าคุณครูนะคะ ว่าทุก คือ คือพูดโดยรวมนะคะ โดยรวมที่ว่า จะอยากจะเลือกผู้ชายได้สักคนนะคะ อยู่กับเขาก่อนนะคะ อยู่กับเขาก่อน ศึกษาดูใจกันก่อน บางครั้งนะคะ การเจอกันใหม่ๆ อารมณ์ยังไม่ออกนะคะ สัตว์ประหลาดตัวร้ายในร่างกายของ เทพบุตรรูปงามยังไม่ออกนะคะ ศึกษาดูใจกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อน ไม่ว่าจะทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ มีกิจกรรมร่วมกันก่อนนะคะ อย่าหาว่ากิจกรรมร่วมกันนี่ไม่สำคัญนะคะ คุณตัดสินใจที่จะเลือกเดินทางสายฝอนะคะ ใครที่ตัดสินใจที่จะเลือกเดินทางสายฝอนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นผู้หญิงสาวบริสุทธิ์แล้วจะเก็บความบริสุทธิ์ไว้ให้สามี คนที่จะแต่งงานด้วยคนเดียวนะคะ อันนี้คือ ไม่ได้โลกสวยนะคะ ถ้าคุณให้คนหาฝรั่งให้ ถ้าคุณให้คนหาผู้ชายให้ คุณเจอเลย คุณตัดสินใจเลย คุณแต่งงานมาอยู่กับเขาในประเทศเขาเลย สัตว์ประหลาดตัวนั้นจะก่อกำเนิดขึ้นค่ะหลังจากนั้นนะคะ หลังจากหมดช่วงโปรโมชั่นแล้วนะคะ บางครั้งนะคะ พูดออกมาเลยนะคะ คุณจะรู้ไหมว่าว่าเขาซาดิส คุณจะรู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้ ชอบแบบไหน หรือว่าเขาอาจจะชอบในแบบที่คุณรับไม่ได้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ศึกษาดูใจกันก่อน ทั้ง <laughs> เรื่องทั่วไป และเรื่อง ไม่ทั่วไปนะคะ ก็ไม่ได้พูดมากนะคะ เพราะว่าการที่คุณจะเดินทางสายฝอเนี่ยคุณไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ บางส่วนมากนะคะ ผ่านการมี มีแฟน การมีสามี การมีลูกมีเต้าอะไรมาแล้วนะคะ คงไม่ต้องให้พูดมากนะคะ ก็ไม่อยากที่จะให้ใครที่ อยากจะเดินทางสายฝอแล้วตัดสินใจพรวดพลาด ตัดสินใจพรวดพลาด เห็นว่าเขาเป็นฝรั่งแล้วก็ติดตามเข้ามาเลยผู้ชายนะคะ ผู้ชาย ผู้ชายเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ผู้ชายเขาเปลี่ยนนิสัยไม่ได้ เขาเปลี่ยนสันดานเขาไม่ได้นะคะ เขาเคยเป็นยังไงเขาก็เป็นแบบนั้น นอกจากว่าพออยู่ด้วยกันแล้วจะตะล่อมตะล่อม ไม่ใช่ตะล่อมค่ะ ต่างคนต่างเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนนิสัยเข้ามาหากันได้นิดนึงนะคะ นิดเดียวก็พอค่ะ อย่าฝืนที่จะเข้ามามาก ถ้าคุณฝืนเข้ามามาก วันใดวันหนึ่งมันจะระเบิด คุณจะต้องเลิกกันนะคะ มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ไม่งั้นก็ทนอยู่ด้วยกันแบบไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้น ศึกษาดูใจกันก่อนนานๆ คุณเลือกที่จะเดทกับใคร คุณไม่ต้องเดทคนเดียวนะคะ คุณเดทกับหลายๆคน เพราะว่าถ้าคุณเดทคนเดียว คุณจะเสียเวลานะคะ เพราะว่าเดินทางสายฝอส่วนมากอายุไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ คุณต้องการที่จะเดินทางสายฝอ ถ้าคุณรับผิดชอบตัวคุณได้ คุณรับผิดชอบครอบครอบครัวคุณได้ คุณมีเวลาเลือกนานๆ ใช้เวลาเลือกนานๆนะคะ แต่ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องมีใคร เข้ามารับผิดชอบครอบครัว ลูกเต้าพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรของคุณนะนะคะ คือ คือขัดสนว่างั้นเถอะค่ะ คุณเลือกเดทกับ สองคนขึ้นไปนะคะ สามสี่คนเลยก็ได้ในเวลาเดียวกันนะคะ ถ้าจะไม่มากมากไปกว่านั้นเดี๋ยว เดี๋ยวสับรางไม่ถูกนะคะ สักสองสามคนอะไรเงี้ยค่ะ เดทเลยนะคะ ศึกษาดูใจกันไปนะคะ ศึกษาดูใจ ดูกระทั่งใจ ดูกระทั่งกายนะคะ ไม่ใช่ดูใจอย่างเดียวนะคะ คุณต้องดูด้วยสภาพภาวะจิตใจกับร่างกายเขาอ่ะ มันสมดุลกับตัวคุณหรือเปล่านะคะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาในการ ในการเลือกเขา อายุจะได้ไม่ผ่านไปเรื่อยๆ ถ้าคุณขัดสนเรื่องเงิน คุณจะได้มีใครมาช่วยเหลือคุณได้ อ่า ทันเวลานะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ให้ ไม่ได้แนะแนวให้ผู้หญิง เอ่อ เป็น เอ่อ ดับเบิลวันทองอะไรอย่างนี้นะคะ วันทองมีแค่สองคนนะคะ แต่ถ้าคุณจะเลือกเดินทางสายฝอ ขอแนะนำเลยนะคะว่า สองคนไม่พอนะคะ ต้องสามคนขึ้นไปนะคะ ในระหว่างที่คุณคบดูใจนะคะ คบดูใจ ดูใจดูกาย ดูความสม่ำเสมอ ดูความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่กับเรา หรือเขากลับไปแล้วนะคะ กลับไปกลับมาเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า พอที่คุณจะฝากชีวิตไว้กับเขาได้ไหมนะคะ ก่อนที่คุณจะเดินทางมาใช้ชีวิตกับเขาที่ต่างประเทศ ไม่ใช่ว่าจะเดินทางมาแล้วกะจะมากะจะมาขุดทอง กะจะมาเปลี่ยนนิสัยเขา กะจะมากระโดดไปหาผู้ชายอีกคนอื่นนะคะ คุณต้องใช้เวลานะคะ มาถึงแล้วอาจจะยังดีอยู่ปีสองปีแรกอาจจะยังดีอยู่ แต่หลังจากนั้น เกิดเป็น เอ่อ ปีศาจขึ้นมา คุณก็อ่ะสองปีผ่านไปแล้ว อายุเท่าเท่าไหร่แล้ว บางทีอาจจะมีลูกกับเขาแล้ว ยุ่งยากในการเลิกเลิกกัน หรือว่า มีนะคะที่ โดนมาแล้วมีสามีแบบนั้นแล้ว แล้วมาอยู่ที่นี่กะว่าจะมาเปลี่ยนนิสัยเขา แต่เปลี่ยนไม่ได้ เขาเฉดหัวตัวเองออกจากบ้านนะคะ เขายึดลูกไว้นะคะ ไล่ออกจากบ้าน ไม่มีที่อยู่ ไม่มีงานทำนะคะ แบบนั้นก็เจอมาแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวเราเจอนะ เอ่อ เพื่อนของเพื่อนเจอมานะคะ เขามาเล่าให้ฟัง ก็อยากจะบอกว่าถ้าใครคิดจะอยากเดินทางสายฝอนะคะ เดินทางสายฝอคบผู้ชาย อย่าคบแค่คนเดียวในเวลาเดียวกันนะคะ <laughs> คบสองสามคนสี่คน ศึกษาดูใจกันไป ถ้าเป็นไปได้ อยากเลือกผู้ชายได้จริงๆนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมี คือคุณ support ตัวเองได้ คุณ support ครอบครัวลูกเต้าของคุณได้ โดยไม่ต้องหวังพึ่งเงินจากผู้ชาย คุณจะเลือกผู้ชายได้ เลือกผู้ชายได้ในฐานในในฐานะนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเลือกผู้ชายรวยๆนะคะ เลือกผู้ชายที่เขาดี เขาเหมาะสมกับคุณ คุณมีความสุข โดยที่ไม่ต้องปรับตัว ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรให้มากมายนะคะ ปรับมาสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างคนต่างปรับแค่นี้ ไม่ใช่ปรับมาคนละ ห้าสิบ หรือคนละร้อยอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ คุณจะเลือกผู้ชายได้นะคะ คุณจะเลือกผู้ชายได้ในแบบที่คุณต้องการ มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ คุณต้องการเทพบุตรหนุ่มหล่อ แต่มันไม่ได้หรอกค่ะ แต่บางคนไม่ได้ต้องการเทพบุตรหนุ่มหล่อ เทพบุตรจุติมาหาคุณเองก็มีทางที่ดี คุณต้องหาเงินไว้เยอะๆนะคะ คุณมีเงินก่อน คุณ support ตัวเองได้ คุณไม่เดือดร้อนที่จะเออ ผู้ชายคนนี้จากคุณไปแล้วคุณจะแบบตายแล้วทีนี้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ หาเงินให้ได้ก่อน มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองก่อน มีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองก่อน ผู้ชายไม่ยากเลยค่ะ ที่จะเลือกนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเราได้ผู้ชายที่รวย ไม่ใช่นะคะ เราได้ผู้ชายที่สบายๆมาก ไม่ต้องปรับอะไรมากเลย เพราะว่าเรากับเขาเท่ากันนะคะ ไม่ต้องมาอะไรมากกับเรา ไม่ต้องไปอะไรมากกับเขานะคะ ก็ถือว่า ถือว่าการตัดสินใจนี้ของเรานะคะ ไม่ ไม่ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดพลาดนะคะ คือทุกคนขอให้หาเงินให้ตัวเองให้เยอะๆก่อนนะคะ support ตัวเองให้ได้ จะได้ไม่ต้องง้อผู้ชายนะคะ ถ้าคุณไม่มีเงิน คุณจะง้อ คุณจะกลัวว่าเขาจะทิ้งคุณ กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะไม่เลือกคุณนะคะ คุณจะกลัว คุณจะไม่มีความปลอดภัย แต่ถ้าคุณมี มีเงิน มีทรัพย์สินอะไรของคุณแล้วนะคะ คุณจะใจเย็นในการเลือกผู้ชาย เขาจะมาหาคุณเองค่ะ ยิ่งแสวงหายิ่งไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณมีแล้วคุณอยู่นิ่งๆ มันมาหาคุณเองล่ะค่ะ การที่เรามีอะไร การที่เรามีแล้ว การที่เรามีอะไร มันก็ทำให้เรามั่นใจไปอีกอย่างหนึ่ง คือเราไม่ต้องวิ่ง เราไม่ต้องคลานเข่าไปหาผู้ชายนะคะ ทั้งเราและเขาเท่าๆกัน สบายๆเลยค่ะ เราไม่ต้องไปปรับอะไรมาก เขาก็ไม่ต้องมาปรับอะไรกับคุณมาก ไม่ใช่ว่าเขามีเยอะ ไม่ใช่ว่าเรามีเยอะนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่พึ่งเขานะคะ พอแต่งงานกันมาแล้วนะคะ ทุกอย่างของเขามันก็คือของเรานะคะ ทางที่ดีหาไว้เป็นของเราเองตั้งแต่ก่อนแต่งนะคะ ตั้งแต่ก่อนย้ายมาอยู่กับเขา ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับเขา ศึกษาดูใจกันให้ดี มีผู้ชายพร้อมกันเลย สอง สาม สี่ คนนะคะ สลับกันไปนะคะ สลับสับวาง <laughs> ขบวนรถไฟให้ให้ท่วนถี่ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หาเงินไว้เยอะๆ มีเงินเป็นของตัวเอง มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง จะได้ไม่ต้องง้อผู้ชายมากๆนะคะ แล้วผู้ชายเขาก็ให้เกียรติเรานะคะ เพราะว่าเรามีเป็นของเราเอง เราไม่ใช่ว่าจะมาเอ่อออดอ้อน ออเซาะ หรือว่าทำตัวงุ้งยิงมุ้งมิ้งเป็นแมวน้อย ให้สามีรักหลงให้อย่างเดียว ถ้าแบบนั้นมันก็ได้มันก็ใช่นะคะ แต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ก่อนที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่กับใคร คุณมีของคุณให้พร้อมก่อน ถ้าคุณไม่มีผู้ชาย คุณจะสามารถอยู่เองได้ ว่างั้นเถอะค่ะ แล้วเรื่องผู้ชายเป็นเรื่องรอง พอเป็นเรื่องรองเสร็จ ณ ตอนที่คบกันเราไม่ได้ต้องการอะไรกับเขามาก เขาก็ให้ใจเรามามากนะคะ เขาจะให้ใจ ให้ความนับถือ ให้ความเกรงใจ แล้วก็ไม่คิดว่าเราอยากได้แต่เงินเขาอะนะคะ แต่พอแต่งงานกันแล้ว ณ เวลาที่เราเลือกผู้ชายได้ ที่คิดว่าเขารักเรานะคะ เขารักเรา ไม่ใช่ว่าเราไปหลงเขานะคะ เขารักเรา เรารักกัน อยู่ด้วยกันไป ทรัพย์สินสมบัติทุกอย่าง มันก็คือของเรานะคะ อย่าไปใจร้อนอยากได้แต่เงินนะคะ อย่าไปใจร้อนอยากได้แต่เงินของคนอื่น ทางที่ดีหาเงินของคุณ หาทรัพย์สมบัติของคุณไว้ให้เพียบพร้อมก่อน แล้วคุณจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน ถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนที่กำลังเดินทางสายฝอ หรือคิดอยากจะเดินทางสายฝอนะคะ ให้ เลือกดีๆนะคะ ทางที่ดีก็อย่างที่ว่าไว้ ไม่ได้สอนให้หลายใจ แต่สอนให้ไม่ได้สอนนะคะ คือไม่ได้สอน ไม่ได้บอกว่าให้หลายใจ แต่เพราะว่าเรายังไม่ได้แต่งงานกับใคร คบหลายๆคนไว้ในเวลาเดียวกัน ถึงเวลาเลือกเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะ คลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ